สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และวิธีรู้เท่าทันเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับ ไปกันเลย
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายถึง เครื่องดื่มที่มีแอลทิลแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ได้แก่ สุราและเมรัย แอลกอฮอล์มีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลาง ผู้ที่กินเหล้าในปริมาณไม่มากจะรู้สึกผ่อนคลาย เนื่องจากแอลกอฮอล์ไปกดจิตใต้สำนึกที่คอยควบคุมตนเองอยู่ แต่เมื่อกินมากขึ้นก็จะกดสมองบริเวณอื่นๆ ทำให้เสียการทรงตัว พูดไม่ชัด จนแม้กระทั่งหมดสติในที่สุด โทษของสุราต่อสุขภาพกาย โทษของสุราต่อสุขภาพร่างกายนั้นจะส่งผลทางในระยะสั้นกับทุกคนที่กินเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และยังส่งผลในระยะยาวหากบริโภคติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ดังนี้ค่ะ 1. อาการเมาค้างและภาวะขาดน้ำ อาการเมาค้างหรือที่หลายคนเรียกว่าแฮงก์เป็นผลมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังการดื่มหนักๆไปแล้ว 1 วัน มักมีอาการปวดศีรษะ วิงเวียน อ่อนเพลีย คลื่นไส้ และหงุดหงิดง่าย เนื่องจากการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ปัสสาวะบ่อย ทำให้ร่างกายขาดน้ำ บวกกับปฏิกิริยาในการสลายแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการเมาค้างและภาวะขาดน้ำนั่นเองค่ะ 2. ความผิดปกติของระบบทางเดินอาหาร แอลกอฮอล์ในเครื่องดื่มอาจทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารและลำไส้ระคายเคือง ทำให้เกิดการอักเสบและเพิ่มการผลิตกรด นำไปสู่อาการต่างๆ เช่น อาหารไม่ย่อย แสบร้อนกลางอก ปวดท้อง ท้องเสีย หรืออาเจียนค่ะ 3. พิษจากแอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆ ก็อาจทำให้เกิดภาวะนี้ได้ ซึ่งเป็นภาวะที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต โดยจะมีอาการเหล่านี้ เช่น สับสน อาเจียน ชัก หายใจช้าหรือผิดปกติ อุณหภูมิร่างกายต่ำ และหมดสติในกรณีที่รุนแรงมากขึ้นค่ะ 4. ความเสียหายของตับ ความเสียหายต่อตับ ตับมีหน้าที่สำคัญในการเผาผลาญแอลกอฮอล์ มีการบริโภคมากเกินไปจะทำให้ตับเสียหายและเกิดโรคตามมา และการดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานานในที่สุด อาจนำไปสู่โรคตับแข็ง เป็นภาวะที่ตับกลายเป็นแผล เพิ่มความเสี่ยงของอาการตับวายและภาวะค่ะ ข้อ 5 ความผิดปกติทางสมองและการรับรู้ ผลเสียของเหล้าหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจนำไปสู่ความบกพร่องทางระบบประสาทและการรับรู้ อาจทำให้เกิดการสูญเสียความทรงจำ มีสมาธิลำบาก และความสามารถในการแก้ปัญหาลดลงอีกด้วยค่ะ 6. เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง การดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลานาน เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆ รวมถึงมะเร็งปาก คอ หลอดอาหาร ตับ เต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ โทษของสุราต่อสุขภาพจิต ภาวะซึมเศร้าและความวิตกกังวลเป็นหนึ่งในโทษของสุราหรือผลเสียของเหล้า การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจช่วยบรรเทาความเครียด เพิ่มความสนุกสนานได้เพียงชั่วคราวก็จริงค่ะ แต่อาจทำให้เกิดภาวะดังกล่าวในระยะยาวได้ เนื่องจากแอลกอฮอล์จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงสมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง มีส่วนทำให้เกิดความผิดปกติทางอารมณ์ค่ะ
แอลกอฮอล์ดื่มอย่างไรให้ได้ประโยชน์ แอลกอฮอล์กับหัวใจนะคะ ข้อดี แอลกอฮอล์ช่วยเพิ่มระดับ HDL ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลที่ดี ลดการแข็งตัวของเกล็ดเลือด ลดการดื้อต่ออินซูลิน ช่วยป้องกันโรคหัวใจสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงจากเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และในผู้ที่มีประวัติหัวใจวายมาก่อน ส่วนข้อเสียนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์วันละ 3 ดริงก์ขึ้นไปอาจทำให้อ้วน เพิ่มความเสี่ยงโรคความดันโลหิตสูง ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง เส้นเลือดสมองตีบหรือแตก หัวใจล้มเหลว เพราะข้อมูลการวิจัยส่วนใหญ่ไม่สามารถพิสูจน์ผลได้ว่าแอลกอฮอล์ให้ผลดีต่อหัวใจจริง แอลกอฮอล์และสมอง ข้อดี การดื่มพอควรช่วยป้องกันความเสี่ยงอัลไซเมอร์และความจำเสื่อม ส่วนข้อเสีย การดื่มมากเกินไปเร่งให้สมองเสื่อมเร็ว ร่างกายขาดวิตามิน B1 ถ้ารุนแรงอาจทำให้ความจำ การเรียนรู้ลดลง เพิ่มความเสี่ยงสโตรก ต่อมานะคะ แอลกอฮอล์และเบาหวาน ข้อดี การดื่มในระดับน้อยถึงปานกลาง ช่วยลดความเสี่ยงเบาหวานลงได้ 36% ทั้งยังลดความเสี่ยงโรคหัวใจในผู้ป่วยเบาหวานด้วย ข้อเสีย ทำให้อ้วนเพราะแอลกอฮอล์ในแคลอรี่สูง ซึ่งอาจนำมาสู่โรคเบาหวาน ความดัน และโรคหัวใจ ผู้ดื่มหนักอาจเสี่ยงโรคเมตาบอลิกซินโดรม หรือโรคอ้วนลงพุงนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในผู้ป่วยที่เริ่มดื่มเมื่ออายุยังน้อย แอลกอฮอล์และโรคมะเร็งนะคะ ข้อดี ไวน์แดงและเบียร์ดำมีสารโพลีฟีนอล ซึ่งเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูง เช่นเดียวกับผลไม้ ผัก และชา ช่วยป้องกันมะเร็งได้ ฮอปซึ่งใช้ผลิตเบียร์มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ที่ชื่อว่าแซนโทฮูมอล ช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์มะเร็ง และเพิ่มฤทธิ์เอนไซม์ซึ่งทำหน้าที่ต่อต้านมะเร็ง ข้อเสีย การดื่มมากเกินไปเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งในช่องปาก หลอดอาหาร กระเพาะ ตับ เต้านม และลำไส้ใหญ่ สมาคมโรคมะเร็งแห่งสหรัฐอเมริกาเน้นว่าการดื่มเพียงวันละดริงก์ก็อาจเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมได้แล้ว
แอลกอฮอล์และกระดูก ข้อดี นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัฟส์พบว่าเบียร์มีสารซิลิคอนสูง ซึ่งช่วยสะสมแคลเซียมและแร่ธาตุอื่นๆในกระดูก ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกสะโพก ป้องกันกระดูกแตกหัก ข้อเสีย ซิลิคอนพบมากในอาหารหลายชนิด โดยเฉพาะธัญพืชไม่ขัดสีและผักประเภทราก จึงไม่จำเป็นต้องดื่มจากเบียร์ เพราะแอลกอฮอล์รบกวนการสร้างกระดูกและการทำงานของแคลเซียม วิตามินดี และฮอร์โมนเอสโตรเจน จึงเพิ่มความเสี่ยงกระดูกพรุนและทำให้กระดูกแตกหักจากการหักล้มได้ง่าย ความอ้วนกับแอลกอฮอล์ แคลอรี่จากแอลกอฮอล์มักสะสมที่พุงมากกว่าแคลอรี่จากอาหารชนิดอื่นๆ แต่การดื่มน้อยกลับเป็นผลดีในการลดพุงได้ แต่ต้องเป็นวันละ1 drink เท่านั้น งานวิจัยจากคลินิกเมโยในผู้ใหญ่ 8,200 คนพบว่า ผู้ที่ดื่มวันละครั้งลดความเสี่ยงพุงพุ้ยลงถึง 54% เมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ดื่ม แต่การดื่มมากกว่า 4 drink ขึ้นไป เพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วนถึง 46% เพราะแคลอรี่ที่ได้จากอาหารถูกจะเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกาย ยกเว้นเพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้น การดื่มแอลกอฮอล์ประมาณให้ประโยชน์แก่ร่างกายได้ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องแนะนำเพื่อให้ดื่มเพื่อสุขภาพ ผู้ที่ควรงดได้แก่ หญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตร หรือผู้ขับขี่ยานพาหนะ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร ผู้มีปัญหาไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง ตับอ่อนอักเสบ หัวใจล้มเหลว หรือผู้รับประทานยาบางชนิดเป็นประจำ ควรปรึกษาแพทย์ถึงความปลอดภัยในการดื่มด้วย เพราะแอลกอฮอล์อาจมีผลรบกวนต่อการทำงานของยา
และนี่คือรายชื่อผู้จัดทำและสมาชิกกลุ่มทุกคนครับ